ความโดดเดี่ยวนั้นที่เติบโตมาค่ะ มันทำให้เราแข็งแกร่งมากขึ้น
อืม
แล้วก็ทำให้เราแบบเป็นตัวเราในวันนี้อะค่ะ สิ่งเดียวที่สามารถขับเคลื่อนมุกเองในวัยเด็กอะ ก็คือการทำให้พ่อแม่ภูมิใจค่ะ มุกไม่รู้ว่าจริงๆแล้วพ่อแม่คาดหวังไหม แต่ตัวเองคาดหวังกับตัวเองแน่นอน เรามุกมองว่าจริงๆแล้ว มันไม่แฟร์เลยที่ทำไมคนคนนึงจะต้องทิ้งความฝันของตัวเองเพียงเพราะคนอื่นบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้
อ่า
แบบไหนที่เหมาะสมกับเราไม่ต้องเป็นตามคนอื่น
อืม
เป็นในแบบตัวเองเนี่ยแหละที่เราอยากเป็น
อืม
ชีวิตเป็นของคุณนะคะ
DOT Talk จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง เคยรู้สึกอึดอัดที่ต้องใช้ชีวิตในแบบที่ใครเนี่ยวาดหวังไว้ไหมครับ ต้องเป็นในแบบที่คนอื่นเนี่ยอยากให้เป็น ตั้งแต่เด็กจนเป็นผู้ใหญ่เลย มีคนมากมายหลีกเลี่ยงความคาดหวังของคนอื่นเนี่ยไม่ได้นะฮะ เริ่มตั้งแต่พ่อแม่เลย คนรอบตัวที่อยากให้เราเนี่ยเป็นแบบที่เขาต้องการนะฮะ ยิ่งไปกว่านั้นคือถูกมาตรฐานของสังคมเนี่ยบอกให้เราเนี่ยเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้ จนเราเนี่ยไม่ได้เข้าใกล้ความเป็นตัวเองสักทีเลย และไม่รู้ว่าจะต้องเป็นเท่าไหนถึงจะถึงจุดที่ทุกคนเนี่ยพอใจในตัวเรา นี่เป็น part หนึ่งจากในหนังสือเล่มนี้ครับ ขอให้การพบกันเป็นอีกวันที่ไม่แตกสลาย วันนี้ประเด็นใหญ่ๆที่เราจะมาพูดคุยกันเนี่ยเป็นเรื่องของ เป็นตัวเองในแบบที่เราเนี่ยพอใจเฮ้ยเราจะทำยังไงนะฮะเราจะมาคุยกันสิว่าเฮ้ยเส้นทางการเติบโตของคนคนหนึ่งเนี่ย คนเรามันจะเติบโตไปในแบบที่ตัวเองจะพอใจได้อย่างไร วันนี้เราจะมาพูดคุยกัน มาที่คำถามข้อแรกเลยเนอะนะฮะ อยากจะชวนคุยนิดนึงนะครับว่าคุณ imminimus เนี่ยหรือคุณมุกเนี่ยครับมีวัยเด็กเป็นแบบไหนมาย้อนอดีตกันหน่อยว่าเอ้ยเรามีช่วงชีวิตวัยเด็กเป็นแบบไหนฮะ
คำถามดีฟมากเลยค่ะ
ดีฟนะฮะ
<laughs> ดีฟ
ดีฟเลยดีฟเลย
ตอนจริงๆวัยเด็กก็ <laughs> นานมากอะเนาะ ไม่ได้เป็นเด็กมานานมากแล้วก็
อืมอืม
จำไม่ค่อยได้แล้วค่ะ แต่ว่าถ้าจะถามจริงๆว่าวัยเด็กเติบโตมายังไงก็น่าจะเป็น เด็กที่รู้สึกโดดเดี่ยวค่ะ
อืม
ไม่ได้หาคำมันแปลกเหมือนกันไม่ได้หาคำตอบ แล้วก็คงไม่หาคำตอบแล้วว่าทำไมถึงรู้สึกโดดเดี่ยวแบบนั้น แต่ว่า ความโดดเดี่ยวนั้นที่เติบโตมาค่ะ มันทำให้เราแข็งแกร่งมากขึ้น
อืม
แล้วก็ ทำให้เราแบบเป็นตัวเราในวันนี้อะค่ะ
อืม
สิ่งเดียวที่สามารถขับเคลื่อนมุกเองในวัยเด็กอะ ก็คือการทำให้พ่อแม่ภูมิใจค่ะ
อืม
เหมือนเราเป็นเด็กที่เสพติดการยอมรับจากผู้ปกครอง แล้วก็เสพติดรอยยิ้มที่เห็นว่าพ่อแม่ภูมิใจในตัวเรา
เป็นลูกคนเดียวไหมครับ
ไม่ค่ะ เป็นพี่คนโต
อ๋อโอ้ย
เป็นลูกสาวคนโต
มีทั้งเขาเรียกว่า มีทั้งความคาดหวังของพ่อแม่
ใช่
แล้วก็มีความคาดหวังในฐานะที่เป็นลูกคนโตด้วย
พี่สาวใช่
อ๋อเป็นแบบนั้นนี่เองโอเค อยากจะถามคุณมุกข้อต่อไปนะครับว่าเฮ้ยตอนเด็กๆเนี่ยเคยแบกความคาดหวังอะไรที่แบบรู้สึกหนักหนามากเลย ตอนเด็กๆเนี่ยโหสิ่งนี้มันหนักสำหรับเรามาก
จริงๆตอนเด็กมุกว่ามุกไม่รู้สึกว่าต้องแบกรับความคาดหวังอะไรหนักหนา
อืม
จริงๆเติบโตมาในครอบครัวที่พ่อแม่บอกว่าให้ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
ในช่วงนั้นก็คือเรียนป่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
มันอาจจะกดดันหน่อยๆเพราะว่าด้วยความที่อย่างที่บอกไปตอนแรกว่าเราอยากให้พ่อแม่ภูมิใจ
ครับ
เราก็อาจจะต้องตั้งใจเรียนหนักมากขึ้นเพื่อให้ได้เกรด 4.00 มาให้พ่อแม่ นั่นแหละค่ะ
แล้วในชีวิตจริงเป็นอย่างนั้นไหม
เป็นอย่างนั้นค่ะ
โอ้โห
มันแค่รู้สึกว่าเวลาเด็กนะคะตอนที่เด็กมากๆใช่เราแค่รู้สึกว่าการตั้งใจเรียนเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้พ่อแม่เราภูมิใจ
ครับ อืมอืม อืม
แล้วการมีเกรดดีๆมาให้เขาอะมันก็ยิ่งทำให้เขาภูมิใจมึงไม่รู้ว่าจริงๆแล้วพ่อแม่คาดหวังไหมแต่ตัวเองคาดหวังกับตัวเองแน่นอน ใช
อืม่ แล้วทุกครั้งที่เวลาเราได้เกรดสี่หรือตอนที่แบบไปรับ แบบตอนแบบวันประชุมผู้ปกครองอะไรเงี้ยมัน feeling มันเป็นไงฮะตอนนั้นแบบพ่อแม่เขาแบบ ยืดเลยไหมว่าเฮ้ยลูกฉันเนี่ยโหแบบเกรดดีตลอดอะไรเงี้ยเป็นไหมเป็นแบบนั้นไหม
ก็จริงๆเกรดสี่มันได้ไม่ยากมากคุณหมอม <laughs> ตอนเด็กๆอ่ะ
ในสมัยนั้นเหรอ
ใช่ใช่โรงเรียนมันอาจจะไม่ได้ยากขนาดนั้นเหมือนเราตั้งใจเรียนแล้วมันก็ได้อะไรเงี้ย
อ๋อ อืม
ใช่ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันก็เหมือนแบบพอตั้งใจแล้วก็เหมือน ก็เราก็อยากทำให้เขาภูมิใจอะไรเงี้ยค่ะเขาก็ไม่รู้ว่าเขาภูมิใจไหมพ่อแม่ไม่ค่อยแสดงออกเท่าไหร่
อ๋อโอเค
แต่ในแววตาแม่นี่คือเป็นประกายอยู่
เออเนี่ย่
ใช
ก็สำหรับคุณมุกอาจจะไม่ยากนะแต่สำหรับคนอื่นเนี่ย ยากผมบอกเลยว่าผมจะขึ้น3.00ได้นี่คือเย้ นึกออกไหมเออประมาณนี้อ่ะ ต่อไปโอ้ผมว่าคำถามข้อนี้นี่คือเป็น สิ่งที่เด็กๆเนี่ยผมว่าโดนกันทุกคนนะฮะอยากจะถามคุณมุกว่า แล้วความฝันในวัยเด็กของคุณมุกเนี่ย คืออะไรเออตอนเด็กๆเลยอะ
ถ้าตอนเด็กมากๆอ่ะมุกไม่รู้เลยว่าตัวเองอยากเป็นอะไรค่ะมันว่างเปล่ามันจะมีแบบชุดคำพูดที่ผู้ใหญ่คอยบอกเราว่าโตขึ้นต้องเป็นหมอเป็นครูเป็นอะไรอย่างนั้นนะคะแบบมีอาชีพที่เขากำหนดอยากให้เราเป็นแต่เราอ่ะเป็นเด็กที่ไม่เหมือนคนอื่นอ่ะคุณบอม
อืม
เราอยากบินได้
เฮ้ย
อยากเป็นนักบินอวกาศ
อ๋อตกใจนึกว่าแบบอย่านึกว่าดูหนังมาเวลมาเยอะ
หรืออยาก <laughs> จริงๆอ่ะเป็นนกยังอยากเป็นนกเลยเอาจริงๆอ่ะอยากเป็นนักบินอวกาศหรือว่าแบบ
อืม
อยากมีอาชีพที่ไม่เหมือนคนอื่นนะคะเราเป็นเด็กแบบนั้นแต่ว่า
อืม
มันก็ ดูไกลตัวนะจุดนั้นนะเนาะแบบเราก็แค่ทำหน้าที่ของตัวเองไปเรื่อยๆค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วความฝันจริงๆของมุกก็คง อยากมีครอบครัวอบอุ่น มันดูเป็นความฝันเล็กๆใช่
เอ้ย เรามีฝันได้หลายแบบครับคุณมุก
ใช่ค่ะนั่นแหละค่ะอยากมีครอบครัวที่อบอุ่นแล้วก็อยาก เขาเรียกอะไรอะจริงๆการเขียนหนังสือก็เป็นความฝันหนึ่งในนั้น
อื
ใช่
ม
ตอนนี้ก็ได้มาเป็น
การออกเล่มนี้มา
ใช
ก็เป็น
่ตอนนี้คือความฝันเป็นจริง
หนึ่งใน achievement
ใช
ของคุณมุกเหมือนกันฮะเล่มนี้นะฮะนี่โอ้โหดีมากๆแล้วผมรู้สึกว่าพอคุณมุกพูดถึงเรื่องแบบ
่ใช่
การเป็นนักบินอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันอาจจะสื่อถึง
นก
นกป่ะที่แบบสื่อเข้ามาในเล่มด้วย
ใช่จริงๆรู้สึกว่าอยากบินได้
เออเออ
อันนี้พูดจริงๆใช่
เออใช่ไหม เราอ่านแล้วเราสัมผัสได้อะว่าแบบวิธีการเล่าของเขาหรืออะไรเงี้ยเฮ้ย
มูรู้สึกว่ามันคือความอิสระอะค่ะ
อืม
ใช่
freedom
ใช่ freedom
อ่า โอเคประมาณนี้เป็นคำตอบที่ดีนะผมรู้สึกว่าเวลาที่ใครผมรู้สึกว่า ในสังคมอ่ะจะชอบมีแรงกดดันว่า เวลาที่ใครมาถามว่าความฝันจะเป็นอะไรอ่ะเฮ้ยฉันจะต้องตอบอะไรที่มันยิ่งใหญ่ไว้ก่อนจริงๆไม่อ่ะผมว่ามัน นึกออกป่ะมันแบบคำตอบมันอาจจะเรียบง่ายไปเลยก็ได้จนแบบเราคาดไม่ถึง แต่ก็เป็นความฝันของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกัน
ใช่ ใช่ค่ะ
นะ ข้อต่อไป อยากถามคุณบุ๊กว่าเคยทำความฝันของตัวเองเนี่ยหลุดมือไปบ้างไหม เคยต้องทิ้งความเป็นตัวเองเพื่อแบบเพื่อใครสักคนไหมแบบ ต้องยอมทิ้งตัวเองอ่ะเพื่อแบบอ่ะฉันยอมทำเพื่อเธอนะ เคยไหม
เคยนะคะมุกว่าจริงๆหลายคนคงเคยเจอ เราทิ้งความฝันตัวเองลงไปเพราะว่าคนอื่น อย่างเช่นจริงๆอ่ะมุกเคยอยากเป็นนักร้อง
อืม
ตอนประถมอ่ะประกวดร้องเพลงเงี้ยค่ะแล้วเราได้ยิน feedback จากคนอื่นๆว่าแบบร้องไม่ดีเลย
อืม
ร้องไม่เห็นเพราะเท่าคนนั้นเลย
เปรียบเทียบกันนะ
ใช่ มุกก็ ไปเรียนร้องเพลงค่ะ
อ่า
หัดร้องเพลงจนแบบไปทดลองประกวดหรืออะไรเงี้ยดูอะไรเงี้ยมันเหมือน เราไม่ได้สนใจแล้วว่าใครจะบอกว่าเราร้องยังไงเราแค่ฝึกฝนแล้วก็พยายามแล้วเรารักในสิ่งที่เราทำแค่นั้นก็พอแล้ว ใช่หรืออย่างบางคนอ่ะมุกเคยได้ยิน
อืม
การเป็นนักเขียนก็เช่นกันค่ะมีหลายคนมาบอกมุกว่าการเขียนของมุกมันเป็นแรงบันดาลใจให้กับเขาแต่เขาบอกกับมุกว่าเขาไม่สามารถเขียนได้
อืม อ่า
เพราะมีคนเคยบอกเขาว่าเขาเพ้อเจ้อ
อืม
แล้วคนคนนั้นก็ทิ้งความฝันลงไปค่ะ
อืมอืม
เรามุกมองว่าจริงๆแล้ว มันไม่แฟร์เลยที่ทำไมคนคนนึงจะต้องทิ้งความฝันของตัวเองเพียงเพราะคนอื่นบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้
อ่า อ่า
ใช่ การเขียนหนังสือของมุกก็เหมือนกันมุกก็เคยได้ feedback กลับมาว่าแบบเพ้อเจ้อ
เออ
พิมพ์เพ้อพรรณนาอะไรแบบพิมพ์ยาวๆอะไรเงี้ย
เออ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  อืมอืม
ใครจะไปคิดล่ะคะว่าวันหนึ่ง การเขียนหนังสือแบบนั้นมันจะกลายมาเป็นหนังสือฮีลใจให้กับผู้คนได้มากมายในตอนนี้
อืม
ใช่
จนมีคนติดตามเป็นแสนๆคนนะผมรู้สึกว่าเฮ้ย
ใช่ค่ะ
มันสามารถสร้างแรงขับเคลื่อนอะไรอย่างคือผมอะรู้สึกว่าเวลาที่เราจะลงมือทำอะไรสักอย่างไปเนี่ยมันแน่นอนอะมันจะมีทั้งคนที่แบบเห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยอะไรแต่พอมันมีใครสักคนที่แบบว่า พี่เป็นแรงบันดาลใจให้ผมนะครับโอ้โห แค่นั้นแหละนึกออกปะ
ใช่ค่ะ
มันแบบมันเป็นความรู้สึกที่เราได้ช่วยเหลือ
ใช่
เหมือนแบบเออมันรู้สึกดีนะ
จริงๆมันเหมือนมันเป็นการได้รับอะค่ะ
เออ
จริงๆมุกไม่ได้คาดหวังว่ามุกจะได้รับอะไรเพราะจริงๆมุกแค่เขียนบทความแล้วก็เหมือนพูดคุยกับตัวเองไปในเพจแหละแต่วันนึงมันมีพลังมากมายที่จะส่งต่อไปให้คนอื่นได้ด้วยกลายเป็นว่าจากที่มุกอะเขียนให้กำลังใจคนอื่นอะมุกได้รับมากมายจนเหมือนกับมันได้รับกลับมาเยอะมากๆคุณบอมจนไม่รู้ว่าทำไมตัวเองถึงโชคดีขนาดนี้ที่ได้รับกำลังใจจากคนอื่นมากมายจริงๆในวันที่
ครับ
ผู้คนรู้สึกแย่ค่ะเขาบอกว่าเขาได้กำลังใจจาก
ครับ
imminimus
เออ
จากตัวหนังสือที่มุกเขียน แต่เขาอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าจริงๆแล้วกำลังใจจากพวกเขาก็ทำให้ imminimus มีทุกวันนี้ได้
มียกตัวอย่างสัก DM หนึ่งไหมที่แบบพิมพ์เข้ามาแล้วเราโอ้โหอันนี้ประทับใจเรามากเลยแบบเป็นน้องคนหนึ่งที่แบบได้แรงบันดาลใจจากเรามีไหม
ถ้าเล่าแล้วมันจะ dark นิดนึง มี DM นึงที่จำไม่ลืมเลยคือ
อืม
เขาทักมาว่าทำไมถึงทำเพจนี้ขึ้นมาคะ มุกก็เล่าไปว่าแบบมุกสร้างขึ้นมาทำอะไรอะไรเงี้ยแบบเยียวยาจิตใจตัวเองในวันที่เศร้าหรืออะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
เขาบอกว่าเมื่อคืนเขาตัดสินใจจบชีวิตตัวเอง
อืม
แต่เขารอดชีวิตกลับมาได้
หมายความว่าจากอ่านโพสต์เราบางโพสต์ในเพจเหรอครับหรือว่าไง
ไม่ค่ะเหมือนเขาตั้งใจแหละเหมือนมันเป็นวูบนึงของอาการของโรคที่เขาเป็นนะคะ แล้วเขารอดขึ้นมาได้แล้วเขาก็รีบมาขอบคุณมุกเลยว่าขอบคุณที่ทำเพจนี้ขึ้นมามุกไม่แน่ใจว่ามีบางแวบที่เขานึกขึ้นได้ถึงเพจเราหรือว่าบทความเราหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็รอดชีวิตขึ้นมามุกก็รู้สึกว่าโหนี่คือความหมายของการอยู่ต่อทุกครั้งที่แบบมุกรู้สึกว่าเฮ้ยแบบเหนื่อยกับการทำเพจหรือว่าแบบหมดพลังอ่ะ
อืม
มันจะมีแบบคำพูดของแฟนเพจหลายๆคนคนนี้ก็เช่นกันว่าแบบ
ครับ
มุกไปไหนไม่ได้ เราจะอยู่ด้วยกัน ไม่ว่ามันจะยากเย็นหรือว่ามันจะเหนื่อยหรือเราจะมีความสุขเราจะแชร์กันแบบนี้ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โหประทับใจมากคือ
ใช่
เออผมเข้าใจแล้วว่าเหมือนแบบเหมือนเราได้ช่วยชีวิตคนปะมันเป็นความรู้สึกนั้นไหม
ใช่แล้วการที่เขารอดชีวิตกลับมามันช่วยชีวิตเราอะค่ะ ทำให้เราได้เห็นความหมายของชีวิตมากขึ้น
เออ
ใช่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีเส้นบางๆอะที่เราแบบอยากจะจากไปหรือเราไม่อยากอยู่อีกแล้วอะ
ฟังเส้นสุดท้ายประมาณนี้ปะ
ใช่เราจะมีขุมทรัพย์พลังกำลังใจเนี้ยค่ะแบบ cheer up เราขึ้นมา
เออเฮ้ยในโลกของความจริงผมว่าคนเราต้องการแบบนั้นนะเราต้องการความเป็นเอมพัตตีนะว่าเออความเห็นอกเห็นใจคนอื่นว่าเฮ้ย
ใช่
เรื่องที่เรารู้สึก ความรู้สึกที่เรารู้สึกอยู่อ่ะ มันไม่ใช่แบบเรื่องแค่นี้ของใครสักคนอ่ะมันคือเราไม่อยากได้ยินคำว่าแบบเรื่องแค่นี้เองอ่ะ
ใช่ใช
เราอยากได้ยินว่าเอ้ยเฮ้ยอยู่ข้างๆนะมีอะไร
่ ใช่
พูดได้นะเรารับฟังได้อะไรเงี้ยคือแบบสังคมมันจะน่าอยู่
ใช่มุกมองว่ามันเป็นพื้นที่ปลอดภัยในโซเชียลมีเดียด้วยเหมือนแบบ
ขึ้นมานะ เออ
หรือบนโลกใบนี้อะไรเงี้ยค่ะเราเจอเรื่องแย่ๆมามากพอแล้วแบบความ toxic จากเพื่อนร่วมงานหรือว่าที่ต่างๆที่เราเจอมาอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าตรงเนี้ยเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กับพวกเขา
โอ้ดี
ใช
ดีมากๆผมว่าใครฟังท่อนนี้ไปน่าจะแบบ
่
ทัชกับใจมากนะฮะอ่ะมากันที่คำถามต่อไปนะ อันนี้อยากถามคุณมุกว่าสำหรับคนที่ถูกกำหนดเส้นทางในชีวิตมาตั้งแต่เด็กๆเลยถูกพ่อแม่ปูทางเลยแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยพอโตขึ้นฉันอยากจะเลือกอาชีพของฉันเองฉันอยากจะเรียนในสาขาที่ฉันอยากจะเรียนเนี่ย โอ้มันยากเหลือเกินโอ้มันยากเพราะฉันถูกตีกรอบมา เราจะมีคำแนะนำยังไงให้กับคนกลุ่มนี้บ้าง
ว่าหลายๆคนคงเคยเจอเนาะเราเคยเป็นเด็กแล้วเรามีครอบครัวที่จริงๆก็จำกัดกรอบเราประมาณนึงแหละ
เนอะ
ใช่หลายๆคนก็ทักมาค่ะแบบเขาเจอครอบครัวที่ค่อนข้างสตริกอยากให้เขาเป็นในแบบที่พ่อแม่คาดหวังให้เขาเป็นบางที ความฝันของพ่อแม่ที่เขาทำไม่สำเร็จในวัยเขาเขาถูกมาวางไว้กับเราว่าแบบ
ใช่ไหม
เนี่ยแม่อยากเป็นอันนี้อะไรเงี้ยโอ้ยลูกเป็นให้แม่หน่อยแม่แบบภูมิใจในตัวลูกจังเลยอะไรเงี้ยหรือว่าจริงๆแล้วมันคือความเป็นห่วงและความรักของพ่อแม่ค่ะที่เขาส่งมอบมาให้กับเราแต่ว่า
เออ อ่า
เออเด็กคนนั้นอาจจะไม่ได้อยากเป็นสิ่งนั้น
อืม
จริงๆเรามุกเองอ่ะก็เคยถูกจำกัดกรอบเหมือนกัน
อืมอืม
และการที่เราจะออกจากกรอบมันต้องใช้ พลังมหาศาล มันเหมือน <laughs> เป็นเด็กช่างฝันนะเนาะคุณบอม
อืม
มันเหมือนแบบจริงๆพ่อแม่อยากให้เราเป็นอย่างอื่นแหละเรารู้ว่าเขาอยากให้เราเป็นอะไรอยากให้มีงานการที่มั่นคงมีเงินเดือนที่มั่นคงอะไรเงี้ย
ครับ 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 ครับ
ไม่ได้อยากให้เราเป็นแบบนี้อะไรเงี้ย
อา
มันก็แบบโอเคพ่อแม่อยากให้เป็นอะไรในวัยเด็กอะมุกเป็นให้หมดเลย อยากให้ตั้งใจเรียนก็เป็นอะไรเงี้ยอยากให้ เรียนห้องวิทย์คณิตอะไรเงี้ยก็ยอมเรียน
อืม อืม
ยอมเรียนห้องที่จ่ายแพงหน่อยแต่ว่าเน้นวิทย์คณิตเข้มข้นเลย
อา
เราก็ยอมเรียนให้เขาค่ะแต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะตอนที่เรียนมหาลัยมุกก็บอกกับเขาว่าแบบมุกขอเลือกเส้นทางของตัวเองได้ไหม ให้คุณบอมทายว่ามุกเลือกไปสายไหน
โอ้โฮผมว่ามันต้องแบบตรงข้ามกับพวกเด็กสายวิทย์แน่เลยผมว่าต้อง
ศิลปะ
จริงเปล่าคือ
มุกตอบวาดรูป
เหรอแต่เรียนสายวิทย์
ใช่ค่ะ ใช่
<laughs> โอ้
ถือว่าจริงๆใช่มันคือเหมือนจริงๆพ่อแม่จำกัดกรอบให้เราแหละแต่พอถึงจุดนึงอ่ะเราต้องใช้ความกล้าหาญและการพูดคุยมันต้องใช้ความเข้าใจระดับหนึ่งของมุกเหมือนจริงๆมุกใช้การแลกเปลี่ยนว่ามุกยอมเรียนห้องนี้นะแต่ว่าพอเข้ามหาลัยมุกขอเลือกเส้นทางของตัวเองทีนี้หลังจากที่เราก้าวออกไปโบยบินออกมาแล้ว
อา อืม อาเป็นไง
เรียนในสาขาของตัวเอง
เออ
มันไม่ง่ายอย่างที่คิดนะคะจริงๆการเรียนศิลปะมันเครียดมากนั่งร้องไห้แบบกลัวเรียนไม่จบ
เออๆๆ
ใช่แต่มันก็เป็นเส้นทางที่เราเลือกเองอะค่ะ
อา
พอเหมือนจริงๆเรียนจบศิลปะมามันก็มีทิศทางให้ได้ไปหลายๆคนอะยังติดอยู่ในกรอบที่พ่อแม่สร้างไว้
อืม เออ
มุกว่าจริงๆมันต้องใช้เวลาและความเข้าใจมากๆและมันต้องพิสูจน์ตัวเอง
อา
หนักมากๆค่ะกว่าที่พ่อแม่เราจะเชื่อว่าเราทำได้แล้วสิ่งนี้จะเลี้ยงชีพเราได้
อืม
จริงจริงๆตอนนั้นมุกแบบ มันก็ยากที่จะแนะนำน้องๆในสมัยเนี้ยเนาะเพราะว่าจริงๆมันก็ยากลำบากที่จะพิสูจน์ตัวเองแต่วันนี้พอทำได้แล้วอะแล้วเราเห็นว่าพ่อแม่เขามั่นใจว่าเราสามารถทำอาชีพนี้ได้แบบทำงานนี้ได้
ครับ
มันก็
ผมว่าพ่อแม่กลัวอย่างหนึ่งคือ
มาถึงวันนี้ได้
กลัวว่าเราจะเลี้ยงชีพตัวเองไม่ได้ เพราะว่ามันจะมีกรอบชุดความคิดหนึ่งที่เขาชอบบอกว่าเฮ้ยเป็นวาดรูปเหรออุ้ยศิลปินไส้แห้ง
ใช่ ใช่คำนั้นใช่ใช่ใช
โดนเนี่ยผู้ใหญ่มาแล้วโดนแล้วพอไส้แห้งปุ๊บเอาละเราในฐานะแบบเด็กช่างฝันเรายังไงต่อดีนะอะไรเงี้ยนะ
่ ใช่ค่ะถ้าเราไม่เข้าใจเราจะต่อต้านครอบครัวทันที
อืม
ว่าทำไมเขาถึงไม่เข้าใจเรา
อืม
แต่ถ้าเราเข้าใจว่านั่นคือความรักและความห่วงใยที่เขามีให้เราอะเราแบ่งรับแบ่งสู้50-50ว่าแบบ
อืม
โอเคเรามีความฝันนะแต่พ่อแม่เป็นห่วงเรานะ
ครับ
เราสื่อสารกับเขายังไงเราพิสูจน์ตัวเองยังไงจนเรามั่นใจได้ว่าเราเลี้ยงดูตัวเองได้อะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วพ่อแม่แค่ห่วงเราว่า
ครับ เออ
วันหนึ่งเราจะอยู่ได้ยังไงถ้า
เนอะถ้าไม่มีเขา
ในวันที่พวกเขาไม่อยู่ใช่
มันก็คือความหวังดีรูปแบบหนึ่งแต่แค่เราต้องมองเจตนาเขาให้ออกคือบางที
ใช่ใช่
พ่อแม่เราจะชอบพูดอะไรที่มันดูเหมือนจะดับฝันเรา
ใช่
หรือบางทีอาจจะดูแบบดูเป็นการบูลลี่เราว่าเฮ้ย
บางทีเขาพูดแรง
เออเขาพูดแรงมาเอ้ยช่วงนี้อ้วนหรือเปล่าแต่คือเจตนาลึกๆเขาอยากให้เราเป็นห่วงแต่เราแค่แบบ
เป็นห่วง
ไม่อยากคุยกับพ่อแม่ละ
เออทำ
ไม่ดีเลยไม่ safe zone เลยอะไรนึกออกไหม
ใช่ใช
ประมาณนี้ในหัวข้อที่เราเคยเกริ่นไว้ตั้งแต่ต้น
่
EP นะในเรื่องของเป็นตัวเองในแบบที่พอใจ อยากจะถามว่าเฮ้ยแล้วแค่ไหนล่ะ ถึงจะเรียกว่าเป็นตัวเองในแบบที่พอใจในความหมายของ Imminimus อยากจะสื่อถึงตรงนี้ว่ายังไงบ้างครับ
อืเป็นตัวเองในแบบที่พอใจ
อืมอืมอืม
ก็คงตั้งอยู่ที่ตัวเองอะเนาะค่ะ
อืม
จริงๆเราเป็นตัวเองในแบบที่พอใจคือไม่ใช่ตัวเองในแบบที่ดีพอเหมือนใครๆ แต่เป็นตัวเองที่พอดี
อืม
กับตัวเองและเหมาะสมกับตัวเอง
อืม
เหมือนพอถ้าเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่นอะ
อืม
เราอาจจะรู้สึกว่าแบบ ไหนล่ะที่ฉันจะพอใจ แบบไหนที่เป็นตัวเองแบบที่พอใจเพราะจริงๆแล้วมนุษย์ชอบเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นอยู่แล้ว
เออเราเป็นมนุษย์ช่างเปรียบเทียบอ่ะ
ใช่ใช่มันเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์อยู่แล้วดังนั้นเราก็แค่แบบ
เออ
คุยกับตัวเองเยอะๆค่ะว่าจริงๆแล้วแบบไหนที่พอดีกับเรา
อืม ครับผม
แบบไหนที่เหมาะสมกับเราไม่ต้องเป็นตามคนอื่นเป็นในแบบตัวเองเนี่ยแหละที่เราอยากเป็น
อืม อืม แข่งกับตัวเองอ่ะ
ใช่ใช่
ดีที่สุดมันจะไม่เหนื่อยมันจะไม่เหนื่อยไปคืออย่างเช่นแบบเราจะชอบไป เปรียบเทียบกับคนที่เขาแบบเก่งมากๆมันจะกดดันตัวเอง ผมเคยเป็นนะแบบเวลาแบบเราไปเปรียบเทียบกับคนที่เขาแบบหูยเรียนจบหมอเรียนจบโห อันนั้นคือนึกออกป่ะมันคนละสายกับอาชีพเราอ่ะมันก็จะกดดันมากๆนะฮะก็อย่ากดดันตัวเองมากไปนะฮะก็ แข่งกับตัวเองก็ดีแล้วนะครับผม มาในคำถามข้อสุดท้ายกันของ EP นี้เนอะ อยากให้คุณมุกเนี่ย ฝากถึงคนที่ไม่มีความกล้าพอที่จะเป็นตัวตัวเองหน่อยว่าเฮ้ยเขาถูกคาดหวังจากคนรอบข้างถูกสังคมกดดันอะไรเงี้ยเฮ้ยเราอยากจะฝากอะไรถึงคนกลุ่มนี้บ้าง
ก็อยากบอกกับทุกคนที่กำลังเผชิญกับสิ่งนี้อยู่นะคะว่า ชีวิตเป็นของคุณนะคะ ทำในสิ่งที่ต้องการบ้าง ใช้เวลากับตัวเองบ้างแล้วก็ตั้งใจทำความฝันของตัวเองต่อไปนะคะ
อืม อืม
ใช่
แม้ว่าบางครั้งเนี่ยในความฝันของเรามันอาจจะคนรอบข้างมันอาจจะหล่นหายไปบ้างนะเวลาเราตั้งใจ่ทำอะไรอะที่แบบเราโฟกัสกับมันอะนึกออกปะ
ใช ใช
คนรอบ่ข้างมันจะเริ่มแบบเริ่มตีตัวออกห่าง แต่ว่าวันนั้นอะเมื่อคุณทำมันสำเร็จจริงๆอะ ผู้คนที่เคยตีตัวจากคุณเนี่ยเขาอาจจะกลับมาหาคุณแล้วก็มายินดี
กลับมาแสดงความยินดี ใช
เรามองในแง่ดีได้เหมือนกันนะโอ้โหดีมากๆเลย
่
EP นี้นะครับผมก็ ฝากทิ้งท้ายไว้แบบนี้นะฮะไม่ต้องให้ใครมาบอกหรือกำหนดเส้นทางที่เราจะเดินเนี่ยเพราะว่าเรามีสิทธิ์เลือกเองอย่างที่คุณมุกบอก นะฮะทำในสิ่งที่เราต้องการนะฮะผมขอให้ทุกคนเนี่ยเป็นตัวเองในแบบที่พอใจนะครับสำหรับ EP นี้ก็ประมาณนี้นะครับเจอกันใหม่ EP หน้านะครับผม สวัสดีครับ DOT Talk จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง